สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ อ่าวันนี้เราก็มาเรียนวิชาภาษาไทยกันอีกนะคะ เรื่องภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นนะคะนี่ อ่า ตอนที่หนึ่งนะคะโดยครูจริยาไรบางอย่างค่ะ อ่ามาดูภาษาไทยมาตรฐานก่อนนะคะ ภาษาไทยมาตรฐานคือหนึ่งภาษาไทยที่ใช้เป็นภาษาทางราชการ สื่อสารกันทั่วประเทศนะคะ สองใช้ในการเรียนการสอน สามคนไทยใช้ภาษาเดียวกันติดต่อสื่อสารกันนะคะ สี่เพื่อสร้างความเป็นหนึ่งเดียวกันของคนในชาติ อ่าทีนี้มาดูภาษาถิ่นค่ะ ภาษาถิ่น เป็นภาษาเฉพาะของท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่ง ที่มีลักษณะเฉพาะตัวทั้งถ้อยคำและสำเนียงนะคะ นี่ภาษาถิ่นของเรา แบ่งออกเป็นสามภาษานะคะ ภาษาถิ่นแบ่งตามภูมิภาคนะคะได้สามภาษาคือ หนึ่ง ภาษาถิ่นเหนือ ซึ่ง เป็นภาษาที่อยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทยนะคะ ต่อไปภาษาถิ่นอีสาน อีสานนี่คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไป ภาษาสุดท้ายคือภาษาถิ่นใต้นะคะ อ่าทีนี้ เรามาดูนะคะว่าภาษาถิ่นเนี่ย จะเป็นคำหรือภาษาที่ใช้เฉพาะท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่งทีนี้เรามาดูภาษาถิ่นเหนือกันก่อนนะคะ อ่าทีนี้เรามาเทียบ ภาษาไทยมาตรฐานกับภาษาถิ่นเหนือนะคะ นักเรียนก็ทราบว่าภาษาไทยมาตรฐานนี้ เป็นภาษาที่ ทั้งภาคเหนือภาคอีสาน และก็ภาคใต้นะคะต้องพูดภาษาไทยมาตรฐาน เป็นภาษากลางนะคะเพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารกันไม่ว่า ทางราชการหรือว่า สื่อสารกันนะคะเพื่อจะให้เข้าใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ ทั้งภาษาถิ่นเหนือถิ่นอีสานและก็ถิ่นใต้ นะทุกคนต้องพูดภาษาไทยมาตรฐาน ให้เป็นนะคะ นักเรียนเข้าใจไหมคะ อ่าทีนี้เรามาดูภาษาไทยมาตรฐานค่ะ อย่างคุณพ่อนะคะ ภาษาไทยมาตรฐานเรียกคุณพ่อนะ ทางภาษาถิ่นเหนือเรียกพ่อว่าป้อ นะคะป้อ ต่อไป ภาษาไทยมาตรฐานเรียกตลาดนะคะตลาดที่เราไปจับจ่ายใช้สอย สอยแล้วก็ซื้อของกันเราเรียกว่าตลาดแต่ภาษาเหนือเราเรียกว่ากาดนะคะ ต่อไปร่ม หรือ กางร่มนะคะ ถ้าภาษาเหนือนะร่มเรียกว่าจ้องนะคะจ้องแต่ไม่ได้หมายความว่าจ้องหน้าจ้องตากันไม่ใช่นะคะ ถ้าภาษาเหนือคือหมายถึงร่มที่เราใช้กลางแดดกลางฝนนะคะ นะเช่น ร่มก็จ้องกลางร่มก็คือกลางจ้องนะคะ ต่อไป มะเขือเทศนะคะ ภาษาถิ่นเหนือบอกว่า มะเขือส้มนะคะ มะเขือส้มถ้าภาษา ทางใต้หรือทางภาคอีสานอาจจะไม่เข้าใจว่า บักเขือส้มนี่คืออะไรนะคะแต่ถ้าพูดว่ามะเขือเทศทุกภาคจะเข้าใจนะคะว่า เป็นมะเขือชนิดหนึ่งนะคะ ต่อไปดูนะคะคนแก่ คนแก่นี่คือภาษาไทยมาตรฐานแต่ถ้าภาษาถิ่นเหนือจะบอกว่า อุ๊ยนะคะอุ๊ย หมายถึงอาจจะเป็นปู่ย่าตายายนะคะเรียกแม่อุ๊ยพ่ออุ๊ยนะคะ อ่าทีนี้ไปเที่ยวนะคะไทยมาตรฐานบอกไปเที่ยวอ่าแต่ภาษาเหนือบอกว่า L L คือไปเที่ยวนั่นเองนะคะต่อไปเด็กเด็กเล็กๆจะเป็นเด็กนักเรียน หรือว่า เด็กต่างๆเด็กทั่วไป นะ นี่คือภาษาไทยมาตรฐานนะคะเด็กทั่วๆไปแต่ถ้าภาษาถิ่นเหนือก็จะเรียกว่าละอ่อนนะคะละอ่อน อ่าเข้าใจไหมคะนักเรียน อ่าทีนี้เรามาดูถิ่นเหนือแล้วต่อไปดู อ่าภาษาถิ่นอีสานนะคะนักเรียนก็เข้าใจว่าภาษาถิ่นอีสานนี่ ภาษาอีสานนี่อยู่ทาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะคะ พื้นที่ก็เป็นที่ราบสูงนะคะ อ่า เวลาฤดูหนาวก็หนาวมากเวลาเวลาฤดูร้อนก็ร้อนมากนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูกันนะคะ นี่พูดถึงภูมิภาคไปแล้วนะคะทีนี้มาดูภาษากันนะคะ อ้าวเอาภาษาอีสานหรือถิ่นอีสานมาเปรียบเทียบกับภาษาไทยมาตรฐานนะคะ อ้าวอย่างภาษาไทยมาตรฐานบอกว่ารองเท้านะคะ แต่ภาษาถิ่นอีสานเรียกว่าเกิบนะคะเกิบ ต่อไปกิ้งกา นะภาษาถิ่นอีสานบอกว่ากระปอม ภาษาไทยมาตรฐานบอกว่าฉัน ภาษาถิ่นอีสานบอกว่าค่อย นะคะ คอยคอย พูดตัวเองว่าคอยนะคะ อ่าภาษาไทยมาตรฐานบอกว่าโกหกนะ ภาษาถิ่นอีสานบอกว่า ขี่ตัว ขี่ตัว ต่อไปภาษาไทยมาตรฐานบอกว่าฝรั่ง ฝรั่งคือผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะแต่ภาษาถิ่นอีสานบอกว่าบักสีดานะคะบักสีดา ต่อไป ภาษาไทยมาตรฐานบอกว่าสนุกสนุกมากอ่าภาษาถิ่นอีสานบอกว่าม่วน หรือว่าม่วนหลายนะคะ ต่อไปภาษาไทยมาตรฐานบอกว่าทำงาน ภาษาถิ่นอีสานบอกว่าเฮ็ดเวียด เฮ็ดเวียดเฮ็ดเวียดคือการทำเองนะคะ อ้าวนักเรียนก็ ฟังไปแล้วนะคะสองภาษาแล้วนะคะคือถิ่นเหนือกับถิ่นอีสานทีนี้เรามาดูถิ่นใต้บ้างนะคะ ถิ่นใต้ซึ่งเป็น ที่ที่มีทะเลขนาบข้างนะคะ ภาษาใต้อาจจะเป็นภาษาที่แข็งบางทีเหมือนกับกระด้างกระด้างแต่ธรรมชาติต้องเป็นอย่างนั้นค่ะเพราะเวลาเราพูดนะคะ เสียงดังเพราะว่ามีลมทะเลพัดผ่านตลอดนะคะต้องส่งเสียงให้ดังไม่งั้นไม่ค่อยได้ยินนะคะ แล้วก็ตัวดำเพราะว่า มันอยู่ใกล้ทะเลใช่ไหมคะไอ แดดแรงหรือว่าไอน้ำทะเลมันก็ ทำให้คนใต้ผิวดำนะคะหรืออาจจะใกล้แถบศูนย์สูตรก็ได้นะคะ อ่าทีนี้มาดูค่ะ อ่ามาเปรียบเทียบภาษาไทยมาตรฐานกับภาษาถิ่นใต้นะคะ นักเรียนดูค่ะอร่อย ภาษาใต้บอกว่าร่อย นะคะร่อย ต่อไปนะคะ ภาษาไทยมาตรฐานบอกว่ามะละกอ นะคะ ภาษาถิ่นใต้บอกว่าหลอกอ นะคะ คือภาษาถิ่นใต้จะออกเสียงสั้นๆนะคะนักเรียน ขนาดรถไฟวิ่งสวนกันยังพูดกันรู้เรื่องเลยนะคะเช่น รถไฟสวนบอกว่าอีกคนอยู่อีกขบวนหนึ่ง ล่องใต้อีกขบวนหนึ่ง ขึ้นมากรุงเทพพอถาม ใน เทปเห็นไหมคะ แค่นี้ก็รู้กันแล้วว่าขบวนหนึ่งจะถามว่าไปไหนมาหรือจะไปไหน อีกขบวนคนที่ตอบบอกว่าไปกรุงเทพเห็นไหมคะนักเรียนแค่นี้ก็รู้เรื่อง เขาใช้คำสั้นๆนะคะอ่าทีนี้ดูนะคะ คำว่าหิว หิวคือ อยากกินข้าวอยากดื่มน้ำนะคือหรือว่า อ่อนระโหยโรยแรงเพราะว่า อ่อนเพลียนะคะ บอกว่าเหนื่อย อุ้ยเหนื่อยมากเลยนี่นะ วันนี้ทำงานทั้งวันเหนื่อยมากนะคะนี่คือภาษาถิ่นใต้นะคะ ต่อไปคำว่าสับปะรดนะคะ สับปะรดทางใต้จะเรียกว่า ย่านัด นะคะย่านัด นะคะ นี่คือหมายถึงสับปะรดนะคะ ต่อไป แต่ถ้าภาษาอีสานเรียกสับปะรดว่าบักนัดใช่ไหมคะนักเรียนเห็นไหมคะแต่ละถิ่นจะเรียกแตกต่างกันแต่ บางทีเป็นผลไม้ชนิดเดียวกันหรือ ของชนิดเดียวกันแต่เรียกคนละอย่างนะคะแล้วแต่ว่าท้องถิ่นไหนจะเรียกว่าอย่างไรนะคะ ต่อไปคำว่ากังวลหรือเป็นห่วงนะคะ ทางใต้นะคะภาษาถิ่นใต้จะบอกว่าวังเวิร์ดนะคะวังเวิร์ด โอ้ยไปอยู่ไหนนานจัง เนี่ยนานแล้วไม่เจอกันวังเวิร์ดจังนะคะนี่คือภาษาถิ่นใต้นะคะ ต่อไปคำว่าพูด อย่างพูดภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาถิ่นเหนือภาษาถิ่นอีสานนะแต่ภาษาใต้เขาจะพูดว่าแล่ง แล่ง แล่งคือคำพูดนะคะคำพูดต่อไปทำอะไรหรือว่าทำไมนะคะ ถ้าภาษาใต้ก็จะบอกว่า ผันพรื้ ทำไรนั้น ผันพรื้ทำผันพรื้นะคะนี่คือภาษาใต้นะคะ ถ้านักเรียนอยากทราบว่านะคะว่าภาษาแต่ละ ภาษาถิ่นแต่ละถิ่นน่ะ นักเรียนสามารถเอามาเปรียบเทียบกันนะคะว่าคำพูด แตกต่างกันอย่างไร นะเขาเรียกกันอย่างไรนะคะ มันจะแตกต่างทั้ง ภาษาสำเนียงนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้อง ศึกษานะคะถึง จะได้ทราบว่าเออ ของทาง ภาษามาตรฐานพูดอย่างนี้ภาษาถิ่นเหนือ ถิ่นอีสานและก็ถิ่นใต้เขาพูดอย่างไรนะคะถ้านักเรียนรู้ได้ทั้งสามภาษาทั้งสามภาษาถิ่นเนี่ยนักเรียนจะเก่งมากเลยนะคะ อ่าทีนี้เราเรียนมาแล้วนะคะภาษาถิ่นทั้งสามภาษาคือภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นอีสานภาษาถิ่นใต้นะคะ คำแต่ละคำจะไม่เหมือนกันนะคะ ผิดกันตรงที่ออกเสียงสำเนียงแล้วก็ ภาษาพูดนะคะ แต่ว่าบางคำก็มีความหมายเดียวกันนะคะทีนี้มาครูจะสรุปความรู้เรื่องภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นนักเรียนดูนะคะ ภาษาไทยมาตรฐาน เป็นภาษาที่ใช้ในทางราชการนะคะส่วนภาษาถิ่นนั้นจะมีลักษณะแตกต่างกันตามภูมิภาค โดยมีภาษาไทยมาตรฐานเป็นภาษาหลักในการติดต่อสื่อสารหมายความว่า ภาษาไทยมาตรฐานนะคะเป็นภาษากลางนะ ซึ่งภาษา ถิ่นเหนือ หรือภาษาถิ่นอีสานภาษาถิ่นใต้ ต้องมีความรู้ภาษาไทยมาตรฐานและต้องเข้าใจ จึงทำให้ ภาษาไทยนะคะทั้งสามภาษาถิ่นเนี่ย สามารถเข้าใจได้และสามารถสื่อสารกันได้มีความเข้าใจตรงกันนะคะ และสามารถที่จะสื่อสาร ทั้งการพูดการเขียนนะคะและก็ความหมายนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้อง ฟังดีๆนะคะ ถ้าสมมติว่านักเรียนอ่ะคนหนึ่งเป็นภาค ภาษาถิ่นเหนืออีกคนภาษาถิ่นอีสานอีกคนภาษาถิ่นใต้นักเรียนมาแลกเปลี่ยนนะคะแลกเปลี่ยนความรู้กันมาแลกเปลี่ยนภาษากันว่าของอย่างเดียวภาษาถิ่นเหนือเรียกอย่างไร ภาษาถิ่นอีสานเรียกอย่างไรและภาษาใต้ เรียกว่าอย่างไรนะคะถ้านักเรียนสามารถที่จะ นำมาแลกเปลี่ยนกันได้จะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนมากเลยนะคะคือนักเรียนจะไปถิ่นเหนือก็พูดรู้ภาษาเหนือถิ่นเหนือได้ว่า อันนี้หมายความว่ายังไงเขาเรียกว่าอย่างไรไปทางถิ่นอีสานก็เหมือนกัน เขาพูดภาษาถิ่นอีสานนักเรียนก็สามารถเข้าใจได้นะหรือจะไป ทางถิ่นใต้นักเรียนก็สามารถเข้าใจได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น นี่คือประโยชน์ที่นักเรียนจะได้รับนะคะ ครูหวังว่านักเรียนคงเข้าใจนะคะ